ราชและเทวกัลยาณีผู้ทรงเป็นมหาสังวาลเครื่องประดับขององค์พระแม่เจ้า และผู้ทรงเป็นสังวาลประดับอยู่ตาม วรกายขององค์พระบิดาเจ้า ไม่ว่าจะเป็นนาคา ไม่ว่าจะเป็นนาคกัลยาณี ไม่ว่าจะเป็นนาคราชนาคราณีในสายใด ที่พระทรงตกเป็นมหาราชบัลลังก์แห่งองค์พระวิษณุเจ้าพระองค์นามอนันตนาคราช ขออัญเชิญนาคาขออัญเชิญมหาเทวาผู้ทรงมีนาคาเป็นประมุข ได้โปรดเสด็จเข้ามาสู่พิธีใหญ่ณบัดเดี๋ยวนี้ ต่อด้วยเสมอข้ามสมุทรเพื่อรับองค์นาคราชศรีสุโธและองค์อนันตนาคราชเข้าสู่พิธี ข้าแด่องค์มหานาคาอนันตนาคราช และองค์มหานาคาธิบดีศรีสุโธพระแม่ย่าปทุมมา อีกทั้งขอเชิญเทวนารี นาคาธิบดีเจ้าทั้งหลาย และองค์พญานาคทุกสายพญา ไม่ว่าจะเป็นนาคราชหนึ่งเศียร สามเศียร ห้าเศียรเจ็ดเศียรและเก้าเศียรขอเชิญพระองค์เข้าสู่พิธีใหญ่ เพื่อร่ายรำในนาคนาคานาตยำในพิธีศักดิ์สิทธิ์ ขอเชิญพระแม่นาคีทุกภาคเข้าสู่พิธีบรมครูปีพาทบรรเลงเพลงนาคอีสาน ลีลางดงามของนาคาลีลางดงามขององค์แม่นาคกัลยาณี